สวัสดี Good morning พ่อแม่พี่น้องป้องปาย โอ้ย ยากกับวัยรุ่น วัยรุ่นอันวัยรุ่นนมผงของฉัน แต่ละมื้อตื่นขึ้นมาก็อยากอ่อนอัวพ่อ อยากเข้าห้องน้ำกับพ่อ เมียก็อ่อนอัวคือกัน มักบีบสิวฉัน สาวสิวฉันขึ้นปุ๊บบีบสิวฉันปั๊บ เออ ฉันหยิบใส่ซองใหม่ ฉันลืมไปว่าอันเก่ามันยังเหลือเนาะ ฉันไปเที่ยวอันเชียงใหม่มา อันเก่ามันก็ยังเหลือ เอามาทาอันนี้ก่อน เออ ล้างหน้าก่อน บ่ต้องเป็นห่วงเด้อ สิวน่ะมันรักษาได้ เออ โดยสบู่วิตซีตัวนี้เป็นสบู่วิตซีเข้มข้นนะ เป็นสบู่เซรั่มพี่น้อง ล้างซุมื้อเดี๋ยวเจ็ดมื้อมันก็เห็นผล บ่ฮอดเจ็ดมื้อบัดหน้าฉันน่ะห้ามื้อก็เห็นผลแล้ว ครบห้ามื้อฉันสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ๊ะ เมียฉันมันเป็นโรคจิต มันมักบีบสิวอยู่หลังอยู่ดากอยู่เนี่ย มันก็คุ้ยก็ไง่มาบีบ แต่ฉันน่ะบ่ชอบ ฉันชอบรักษาแบบธรรมชาติพี่น้อง ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ต้องไปทาคงทาครีมเด้อ เข้าใจบ่ ว่าวุ่นวุ่นวายคือเฮานี่เนาะ ไหนจะต้องออกไปเจอมลพิษแต่ละมื้อแต่ละอย่างเนาะ แต่ว่านี่มันก็สิซ่อยให้เฮาล้างหน้าร่อน ซ่วยหน้า แล้วก็ออกไปทาครีม ขอเต้นแหน่ คอนเทนต์นิดนึง เออ นี่วิตซี อันนี้เป็นเซรั่มใส่มาเป็นปีแล้วพี่น้อง เออ มันซ่อยลดสิว รอยลดจุดด่างดำนี่แหละ แต่ว่ารอยย่นบนหน้าฉันน่ะมันบ่ลด เพราะว่าฉันเฒ่าแล้ว อืม ไป หล่อคือเก่า